สวัสดีครับ เนี่ยมีมาแบ่งไอ้เชื่อง ติดมือนะครับไอตัวนี้ติดมือมากนะครับ หกสิบสองวันนะตัวนี้ฮะ ใหญ่อ้วนเลยครับ อืม ใหญ่อ้วนนะฮะ ก่อน อ่ะ <laughs> พอขึ้นมือก็อยากจะลง พอลงก็อยากจะขึ้น เนี่ย สองอย่างเนี่ย นะครับ นี่ตัวเมียนะครับตัวเมียก็น่ารักนะครับ แต่ที่เปียกนี่เพราะอะไรนะครับไอตัวเนี้ยนะครับดูด เขาตัวเมียสี่สิบกว่าวันฮะ หน้าขาวนะครับ อืม <coughs> ตัวเมียก็อ้วนนะสี่สิบกว่าวัน นี่ฮะ นี่ตัวผู้ นะจะขึ้นอย่างเดียวนะครับ คู่นี้ครับสี่พันห้าท่านใดสนใจใส่ตรงมาฮะ คนละเราคนละพ่อคนละแม่นะครับ นี่หกสิบสามวันหกสิบสองวันนะครับ ตัวนี้สี่สิบกว่าวันนะครับสี่สามวันสี่สี่วันนะฮะ เชื่องครับ เชื่องกันเงาทั้งคู่นะครับ มีใจสายตรงมาครับขนเงินขนทองครับ นัดรับกรุงเทพนะครับ ตลิ่งชันฟรีครับ ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยครับมีใจสายตรงมาครับ สวัสดีครับ นี่ฮะ จะขึ้นแต่มือนะครับ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับ